มาค่ะทุกคนวันนี้โมจะมากินแมงกะพรุนหัวกระสุนค่ะวันนี้สั่งมาก็คือเขาดังเขาเป็นไวรัลก็กันก็คือนานมากแล้วนะ สั่งมา4ตัวค่ะทุกคน แต่ว่าโมสั่งเป็นตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ตัวไซส์กลางๆปกติอีก2ตัวนะคะ ทั้งหมดนี้โมจ่ายไปประมาณ800บาทค่ะ4ตัวแพงมาก ไม่มีกลิ่นนะ อันนี้เขาลวกมาให้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวนี้เขาก็มีขายแบบทำสำเร็จมาให้แล้วเนาะ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ XL ไซส์ XL ที่โมสั่งมาก็คือตัวละ 230 บาท กินไม่เยอะอะ ก็แค่อยากลองเฉยๆเนาะ ลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ texture มันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ วันนี้เขาก็แบบทำให้สำเร็จรูปไปแล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อก่อนที่มันเพิ่งจะแบบฮิตๆอ่ะ ก็ต้องแบบสั่งซื้อมาลองแล้วก็ต้องมาแช่น้ำแบบ 2-3 วันอะไรแบบเนี้ย อันนั้นน่ะฉันขี้เกียจ เพราะว่าโอ้โห ต้องใช้เวลาอะไรขนาดนั้น มา ลงไปเลย มาทุกคน กรอบมาก กรึบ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 อะ ก็คือเคยกินแมงกะพรุนไหมทุกคน ก็คือรสชาติก็คือเป็นแมงกะพรุนนะ แต่ว่าปกติที่เรากินอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ เป็น feel texture ก็กรึบแบบนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้กรึบกรึบเยอะขนาดนี้ไง เพราะว่าอันนี้มัน ด้วยความที่มันอันใหญ่ด้วย แล้วก็ แต่ว่าไม่มีรสชาติ รสชาติก็คือจืด มันจะไม่มีรสชาติอะไรเลย อะไรเลย ก็จะได้แค่ความกรึบกรึบอ่ะ กรึบกรึบ เหมาะกับการกินเล่นๆหรือว่าลอง แล้วก็ถ้าน้ำจิ้มอร่อยก็กินแบบ feel แบบกินเล่นๆอะไรเงี้ยได้เลย feel กินแล้วสนุก เอาสนุกปากอ่ะ กรอบมาก เขาเหมือนแมงกะพรุนนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวดิขนาดฉีกยังแบบได้ยินเสียงกรอก กรอกอย่างเงี้ยเลย ดูข้างในมันก็จะไม่มีอะไรค่ะ มันก็จะเป็นแบบ ใสๆเด้งๆกรึบๆ แต่ถ้าทำแบบว่าเป็นพวกอะไรนะซอสน้ำมันงาก็น่าจะอร่อยเนาะ นี่ มาทุกคน กรุบ อร่อยน้ำจิ้มอร่อย ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่านะ แต่ว่าในหูโมแบบสนั่นมาก เป็นอย่างเงี้ยกรึบแบบ กรึบแบบจนคำสุดท้ายก็ยังกรึบอะ น้ำจิ้มจะหมดแล้ว มีอีก ถามว่าจะให้ซื้อมากินซ้ำสองอย่างไรเหรอ ไม่หนึ่งแพงสองไม่ได้มีรสชาติอะมันไม่ได้แบบว่า อุ๊ยวันนี้อยากกินแมงกะพรุน อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ feel นั้น แค่ซื้อมาลองเฉยๆ นี่ ราดไปเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะ ได้ลองแล้วสมใจอยากแล้ว โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย